Style. Style is the answer to everything.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ได้เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์ ซึ่งรถคันนี้สวยมากๆ พร้อมใช้งานกันสุดๆ ในงบราคาเพียงแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถไปเที่ยวปีใหม่นี้ ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้ค่ะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวอย่างแน่นอน รถจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งรุ่นฮิตอย่างตัว Toyota Fortuner คันนี้ได้เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ขับ สอง รถปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้ ตัวรถสีบรอนซ์ทองสภาพสวยสภาพดีได้เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์มาแล้วตรงรุ่น ลูกค้าเก่าใส่ชุดแต่งมาให้บอกได้เลยว่าหล่อทั้งคันค่ะ และจากราคาหน้าป้ายปกติของเขาเลยตั้งอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษคันนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาด และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถของเขากันก่อนค่ะสำหรับตัวด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์ตรงรุ่นอย่างที่ปุ่นแจ้งไปลักษณะดีไซน์สองชั้น ได้มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ วี เอ็น Turbo อีกด้วยค่ะ กรอบโคมไฟด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวได้เป็นตัวเลนส์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วอีกด้วย ด้านตัวกันชนของเขาก็มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอก ซึ่งคันนี้ลูกค้าเก่าเขาใส่เป็นตัวสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันพร้อมใช้งานค่ะ ด้านข้างตัวรถของคันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันต่อพร้อมๆกัน สีรถสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มหรือการเกิดอุบัติเหตุมา และสำหรับตัวล้อแม็กนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กดีไซน์แต่งซิ่งสภาพดี ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้ลูกค้าเก่าใส่มาให้เป็นตัว สองหกห้าทับห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ พอใส่มาแล้วก็ดูสวยดูรับกับตัวรถมากๆ ด้านข้างตัวรถติดตั้งเป็นตัวบันไดเดินขึ้นมาให้เราเรียบร้อยอีกเช่นเดียวกัน สามารถใช้งานได้จริงค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมกันที่ซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่ง ซอกด้านข้างประตูต่างๆ ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือว่าการพ่นซีลการพ่นซอกมาอย่างแน่นอน ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์ตคันนี้ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่มาอย่างแน่นอนค่ะ ภายในตัวรถของเขาเขาก็จะตกแต่งไปด้วยตัวสีทูโทน ภายในสีเทาตัดกับตัวสีเบจคอนโซลสภาพสวยสภาพดี มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัย Airbag ซึ่งเขามีมาให้กันถึงคู่หน้า สำหรับตัวคอนโซลกลางก็ตกแต่งมาด้วยตัวลายไม้สีน้ำตาลค่ะ คันนี้ลูกค้าเก่าใส่เป็นตัวจอ Android แบบทัชสกรีนมาให้แล้วเรียบร้อย ใส่แผ่น ซี ดี ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้ ตัวแอร์ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบออโต้มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอล ตรงนี้แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันใช้งานง่ายใช้งานสะดวกค่ะ และสำหรับตัวเกียร์ของเขาก็จะได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันได สี่สปีดมาแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ ลูกค้าใส่หัวเกียร์มาพร้อมกับตัวลายไม้อีก ทำให้ดูเข้ากับตัวคอนโซลของตัวรถนั่นเอง และสำหรับตัวเบาะนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจทั้งหมด สาม แถวตอน เบาะสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด เบาะฝั่งคนขับเขาได้เป็นแบบปรับไฟฟ้ามาถึง แปด ทิศทางกันอีกด้วย และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้ค่ะ และอย่างที่ปุ่นลืมบอกไปนะคะ ได้เป็นตัวรุ่นท็อปเขาก็จะมีเป็นตัวราวหลังคามาให้แบบนี้ สามารถนำไปติดตั้งแร็คได้เลยค่ะ ด้านท้ายตัวรถเริ่มกันที่ด้านบนเลย เขาก็จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ ได้เป็นตัวไฟเบรกตรงที่สามมาให้แล้วเรียบร้อย กระจกบานท้ายได้เป็นกระจกแบบไร้ฝ้า กระจกทุกบานก็จะเป็นของโรงงานโตโยต้ามาตรงรุ่น ด้านตัวไฟท้ายก็คือได้เป็นตัวไฟท้ายของโฉมหน้ายักษ์มาตรงรุ่นอีกเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตัวกันชนด้านท้ายของเขาก็จะเป็นตัวสีเดิมสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอย และคันนี้ลูกค้าเก่าเขาใส่เป็นตัวชุดแต่งมาให้แล้วสเกิร์ตอีกรอบคันค่ะ อย่างที่บุญแจ้งไป เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันบ้าง เริ่มกันที่ซีลซอกด้านท้ายค่ะ รอยเม็ดอาร์คสภาพดี สติกเกอร์เหรียญบาทเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีมา ด้านบนหัวน็อตสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการไขหัวน็อต ภายในตัวรถของคันนี้เขาได้เป็นตัวแอร์ราวทั้งหมด สาม แถวตอน เพดานสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการเจิม ไม่มีร่องรอยของการน้ำรั่วมาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับตัวเบาะของเขาอย่างที่ผมแจ้งไปว่ามีเป็นให้ถึง สาม แถวตอน สภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการฉีกหรือว่าการขาด เบาะแถวตอนที่ สาม สามารถพับขึ้นด้านข้างได้เป็นสไตล์ Fortuner แบบนี้เลย และสำหรับตัวด้านหลังของเขานะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวพรมแบบนี้มาให้สามารถนำออกได้ ตัวพรมรถจริงๆก็สภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดค่ะ ด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับกันบ้าง สีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือร่องรอยของการขูดการขีด เส้นสายลายสปอร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบ ซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆอีกด้วย ไม่มีร่องรอยการแกะหรือการไข สติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ รอยต่อโตโยต้าตรงนี้ยังอยู่เดิมเด่นชัดค่ะ สำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้เดี๋ยวเรามาชมกัน ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่สวยเรียบเนียนเสมอ ร้านของเรารับประกันค่ะ รถทุกคันไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขียนลงในสัญญาซื้อขายให้ชัดเจน แผงด้านข้างประตูคันนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวลายไม้อีกเช่นเดียวกัน คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคันค่ะ กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า สี่ บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้ มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อกและตัวล็อกกระจกสำหรับตัวกระจกมองข้างได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ คันนี้ออปชันเขาถือว่ามีมาให้ครบครัน ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ได้เป็นตัวสีก้านสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือร่องรอยของการถูมือ ทางด้านซ้ายมือนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดค่ะ ตรงกลางมีเป็นตัวระบบความปลอดภัย แอร์แบ็กมาให้ ซึ่งคันนี้มีมาให้ถึงคู่หน้าอย่างที่ผมแจ้งไปสำหรับตัวด้านขวามือนี้เขาก็จะมีเป็นตัวระบบ cruise control นั่นเอง และสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพดีไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักอีกเช่นเดียวกัน และอย่างที่ผมแจ้งไปว่าเขาได้เป็นแบบปรับไฟฟ้ามาถึงแปดทิศทาง สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ ภายในตัวรถคันนี้ถือว่าออปชันมีมาให้ครบครันน่าใช้งาน และห้องเครื่องของเขาจะสภาพดีขนาดไหนเดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ระบบขับเคลื่อนสองล้อ ห้องเครื่องสภาพดีค่ะ ไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้ม ซีลโซ่ด้านข้างต่างๆ ได้ใช้เป็นตัวซีลโซ่เดิมๆรอยไม้กวาด สติกเกอร์มอกแผ่นเพจหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจ คานด้านหน้ารอยสลัก L รอยสลัก R สติกเกอร์เหรียญบาท เลขตอกนัมเบอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ รถคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซล ซึ่งคันนี้ก็ถือว่าประหยัดอีกเช่นเดียวกันค่ะ ฝากระโปรงได้เป็นหัวน็อตเดิมๆ รอยตอกโตโยต้าเดิม รอยเม็ดอาร์คสภาพดี แผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง พี่ๆคนไหนที่ต้องการรถครอบครัวโฉมหน้ายักษ์ หรือว่ารถเจ็ดที่นั่งสภาพดีๆ ไม่ควรพลาดคันนี้ค่ะ ได้เป็นตัวชุดแต่งมาให้รอบคันในงบราคาพิเศษเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนสนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ เอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด เมียด้านหน้า และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ